อ่ะกบเลยครับ ต้องแมปก่อนไหมนี่หรือยังไง
ไม่ก่อนไหมครับ
เออไปแมปก่อนไปแมปให้แกะก่อนแป๊บหนึ่ง ไป ลงมา ถอดนู่นเลยนี่เออตรงนี้เดี๋ยวเนาะเออใช่ลืมไป อ่า
แปดขีดหนึ่ง
นี่ มีติด
ที พี
นี่
นี่นี่คือเช็คโค้ด
เออ
นี่ แปด
มีไหม
ขีดหนึ่ง ที พี อะไรอะไรอย่างหนึ่งครับ <laughs> อ่านไม่ออก
มีติดใช่ไหม
ติดครับ
อ่าลบเลย ถอดไปถอดมาก็มีนะฮะติดโค้ด รถคันนี้ไม่เคยล้างโค้ดเลยนะไม่เคยนะ อืมตั้งแต่อยู่กับทีมจนไปอยู่กับเจ้าของใหม่จนมาอยู่กับเจ้าแกะ มาไงพี่เบนซ์อ่าพี่เบนซ์มาแซวนะฮะวันนี้ช่วงเย็นๆอ่าลองดิดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไฟนี่เอออ่าดับแล้ว นะผ่อนอยู่เลยนะ เนาะ ตอนแรกผ่อนไม่อยู่นะกระตุกกระตักนะเนาะ
ไม่ครับ
เออ ติดโค้ดนะฮะเอออันนี้ผ่อนอยู่แล้วนะครับตอนยังไม่ล้างโค้ดนะครับตึกตักตึกตัก
แล้วดับเลย
อ่าประกบเลย ไป อ่า ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ตัวนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับภาษาอังกฤษตอนนี้มีรุ่นใหม่แล้วนะครับภาษาไทยนะฮะ คันใหญ่อย่าลืมใส่เพลาใหม่ให้เขาด้วยเด้อ เพลาด้วย เอาไปส่งใคร ฮะ สายแปด สายโทรแปดยางในเป็นไร
เอาออกให้ผมหน่อย ตรงเนี้ย ตอนตอนเอาออกปุ๊บ ออกหมดเลย
ต้องเชื่อมนะ
ฮะ
ต้องเชื่อม
ต้องเชื่อม
เชื่อมแล้วก็เอาออก
อืม
ต้องตีออก
เอ็มร้อยสองขวดพอดี
โอเคเดี๋ยวผม
เมา
ผม ผมจะกลับมาเร็วไหมไม่รู้
เออ หรือจะเอาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ไม่มีรถขี่มาโรงเรียน
เออ เองมาให้ทันนะปิดร้านห้าโมงนะ
แล้วเอาที่ห้อยอยู่ที่ใส่นะ
ฮะ
ไอ้ที่เคยห้อยอยู่ตรงนี้อันนี้
เออ ใช่
อันนี้เริ่มได้ใช่ไหมนี่
ไรแกะ
แกะไหน
ขายแล้วเด็กในซอย
อ๋อ สายคี
ผมเอาคนนั้นหน่อย เอาน้ำมันน้ำมันไม่มีเอามีพกน้ำมันมาด้วย
กับรถน้ำมันรั่วต้องเติมทีละนิดเดียว
โอ้ พวกหมอนี่
สุดยอด รถไฟวิ่งโคตรสุดยอดอ่ะจริงๆแล้วคัน
นี่ผมจะคันนี้มันจากอินโด
ใส่จระบีนิดหนึ่งตาน อ่าเจ้าแกะนะฮะ เรานะครับก็ยังให้เปลี่ยนใหม่นะครับอะไรเก่าเขาเยอะเจ้าแกะพอดีไหมนี่พอดีแล้วเนาะ เออ โผล่ไหม เออวัดให้พอดีเด้อ
ไม่ได้
อ่าล็อกนิดนึงครับซ้ายและขวานะครับ อ่าไอ้ ไอ้บ้านเตรเวีย อ่าแต่งไปแต่งมาก็โอเคของเขานะครับเจ้าแกะ อ่าเก็บน็อตเก็บ ไอ้นี่ต้องบอกเจ้าแกะนะตาลว่า
ต้องเปลี่ยนเป็นน็อต
เออ <laughs> ต้องหลอกล่อเจ้าแกะหน่อย นี่ด้วยตาลนี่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 อ่ะเดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะจัดการเองนั่นแหละ ชิป เอาไอ้ตัวตัวนั้นรองออกกันแล้วตัวตั้งออกก่อน อ่าเรียบร้อยนะฮะ โอ้ไอตัวล้างโค้ดนี่ไม่ใช่ธรรมดาดิเนี่ยเนาะ รถคันนี้เมื่อกี้ติดโค้ดนะครับ สองโค้ด แต่พอตะล้างโค้ดเสร็จโอ้โห อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เลิกเรียนพอดีขณะนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนี่เด็กนักเรียนเลิกพอดี นี่น้องๆกลับบ้านพอดีเห็นกล้องหันหน้าหนีเลย นี่ อ่ะโอเค แกะน้อยหรือแกะดำนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ตื้อเวลิ
เอาเดี๋ยวนึง